งอนครับโอ้โหโอ้โหโกรธจนตัวสั่นครับ เคยได้ยินไหมครับว่าเฮ้ย เอ้ยเยอะเอ้ยเยอะ ดูท่างอน ดูท่าโกรธ พ่อพาพี่เดือนไปออกกำลังกายครับ ส่วนเจ้าหมูน้อยโจ โจงอนครับงอนครับ งอนครับโอ้โหโอ้โหโกรธจนตัวสั่นครับ เคยได้ยินไหมครับว่าผมโกรธจนตัวสั่นครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห โมโหจนตัวสั่นครับ งอนนะพ่อพาพี่เดือนไปเที่ยวเอ้า ไขมันกระเพื่อมเลยครับ เออ พี่เดือนไปไหน พี่เดือนไปไหนวะ เดือนไปไหนวะ พี่เดือนกับพ่อไปไหนวะ เดือนกับพ่อไปไหนวะโย โย เฮ้ย เอ้ยเยอะเอ้ยเยอะ ไอ้ ตึม ระว่างนะเป็นบาท ไอ้ยะไอ้อยู่ดูท่าโกรธดูท่างอนเอ้ยโจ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  ดูท่าโกรธดูท่างอนโจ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 โอ้โห ตึม เอ๊ง่าสิฮัก โยโยโย โยโย ดูท่างอนนะ ท่างอนเด็กอ้วนไอ้อยู่ เอาไงดี เอาไงดี เดือนในเดือน เดือนเดือน พี่เดือนครับ มาดาวไปน้ำหน่อยครับโอ้โห โยนใบไม้เตะทิ้งซะเลย พี่เดือนครับ เอาอ้วนไปน้ำหน่อยครับ เฮ้ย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  เฮ้ย เออ พี่เดือนครับ พ่อครับกลับมารับหนูไปด้วยโอ้โจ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 โอ้โห เอาเตะซ้ายเอาเตะซ้ายก่อน โจยโจย เออ เออ เอาหมุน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  ตอนนี้เขาก็จะเกิดอาการโกรธจนตัวสั่นนะคะนี่ ดิกดักดิกดักดิกดัก งอนนะพ่อไม่เอาไปด้วย เอ้า เออ ดุกดิกดุกดิกดุกดิก ดุกดิกดุกดิกดุกดิก เออ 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 โอ้โห เตะกี่ครั้งนะเตะกี่ครั้งนับถ้วนไหมน่ะโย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  โย เออ ห้ามโยนดินนะเออ โอ้โหโอ้โห เออ หลุดแน่ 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 ผมจะไปหาพี่เดือน หลุดแน่ ผมจะไปหาพ่อ เออ เอาละ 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 เฮ้ย เสียงเล็กเสียงใหญ่ก็มา เอาละ เออ ตั้ม โอ้ยเหลียใจหลาย เอ้ยเหลียใจหลายพูดอ่ะพูดอ่ะ เหลียใจหลายเหลียใจหลาย โอ้เหลียใจหลายเหลียใจหลาย โอ้ยโอ้ย เอ้ย อือหือ เออ ดูดู ดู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 ท่างอน ดูดูท่าโกรธ ดูท่าโกรธก็ดูท่าโกรธโอ้ย เอ้ย ตดดังไปถึงเมืองนอกเมืองนาเลย ไม่อาย FC เลย โอ้โห ว่าน่ะ ช้างน้อยตัวนี้คุ้มข้างได้ทุกวันครับ นั่น ไปเดือดร้อนหยังก็อือเจ้าของนั่นน่ะ เตะทิ้งมาแล้ว ไอ้ยะ ผมนึกถึงพี่เดือนได้ ผมก็ตกมัน พอผมไม่นึกถึง ผมก็ไม่เป็นไรครับ ผมก็เล่นแบบชิวๆ ครับ แต่ถ้าผมนึกถึงพี่เดือนเมื่อไหร่ ผมก็ตกมันทุกทีครับ ไอ้ยะ ไอ้ยะ โอ้โห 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 อื้อหือ ดูท่านอนผมนะครับ แค่ท่านอนผมก็กินขาดครับ ดู ดูครับ ดู เอา เอา ช้างน้อยนอนติดต้นไม้ลุกบ่ขึ้น เอา เอา โอ้ ชู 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 เอ้ย หยุด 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 หยุดเลย เออ เออ ถ้าชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกันกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ